วันนี้นะคะ SO ของเรานะคะก็ได้ทำการส่งมอบรถยนต์กระบะสี่ประตูนะคะให้กับอบจนครสวรรค์จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คันนะคะพร้อมน้ำมันเต็มถังพร้อมกับการตกแต่งตามสเปคและเงื่อนไขที่ลูกค้าต้องการนะคะ ซึ่งทางเรานะคะมีขั้นตอนการอบรมวิธีการใช้งานเบื้องต้น อบรมเรื่องของการใช้ระบบ วี เอ็ม เอส นะคะซึ่งทาง SO เองเนี่ยเป็นผู้พัฒนาระบบในเรื่องของการจัดการยานพาหนะให้ทุกท่านใช้งานได้ง่ายสะดวกและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะท่านจะมั่นใจได้เลยว่า SO ของเราทำตามเงื่อนไขสัญญาและข้อมูลของท่านไม่รั่วไหลแน่นอนค่ะ นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการตรวจรับรถทั้งหมดนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของการส่งมอบกุญแจให้กับทางอบจและรพสตให้ไปใช้ในภารกิจเพื่อช่วยเหลือสังคมต่อไปค่ะ เปลี่ยนจากซื้อเป็นเช่ายังไงก็คุ้มกว่าค่ะให้ SO ช่วยปลดล็อกทุกข้อจำกัดของธุรกิจคุณค่ะ